เอาทุกคนขึ้นมาเตรียมแห่กันดีกว่า มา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 ฉลองชัยกันโอ้
นี่เด็กหงนั่งไม่พอหรอก ขายเปลี่ยนคันใหม่มา ที่ Apple Auto Auction เขามีบริการขายและแลกเปลี่ยนรถจบในที่เดียว ขายมา
ขายไหม ขาย
ขั้นตอนที่ 1 นำรถที่ต้องการขายเข้ามาให้ Apple Auto Auction ตรวจเช็คสภาพรถยนต์ โดย Apple Auto Auction มีการตรวจเช็คสภาพที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าคุณไม่สะดวก Apple Auto Auction เขามีบริการ Apple Man บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ และประเมินราคาถึงบ้านคุณ สะดวกมาก ๆ ขั้นตอนที่ 2 เป็นหน้าที่ของ Apple Auto Auction ที่จะนำรถยนต์เข้าสู่ระบบการประมูล โดยมีระดับราคาที่ได้มาตรฐาน ขั้นตอนที่ 3 เมื่อการประมูลเป็นที่สิ้นสุด เพียงแค่นี้คุณก็สามารถรับเงินได้ทันที เป็นยังไง ง่ายไหมล่ะ เด็กหงส์ทั้ง 3 คน